ก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนบังคับคดีเนี่ยทางเจ้าหนี้ได้มีการแจ้งลูกหนี้มาแล้วหลายครั้งมาก ไม่ว่าจะเป็นการส่งหมายเรียกสำเนาคำฟ้อง วางคำบังคับเมื่อศาลมีคำพิพากษา หรือมีหมายบังคับคดีว่าจะยึดทรัพย์ลูกหนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในคดีกู้ยืมนะคะ ทางเจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้ให้ชำระหนี้นะคะ เมื่อมีการยื่นฟ้องต่อศาลนะคะ ขั้นตอนต่อไปเจ้าพนักงานศาลก็ สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลับมาพบกับช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟิล์มจะมาพูดในประเด็นเรื่อง เมื่อศาลมีคำพิพากษาให้จำเลยแพ้คดี เจ้าหนี้จำเป็นจะต้องแจ้งลูกหนี้ก่อนที่จะยึดทรัพย์ขายทอดตลาดหรือไม่ วันนี้ฟิล์มจะมาให้คำตอบในประเด็นนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ฟิล์มก็ต้องฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับช่อง Modern Law Channel ด้วยนะคะ จากหัวข้อที่เกริ่นมาต้นคลิปนะคะ จะมีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเยอะเลยว่าทนายทำไมก่อนที่เขาจะยึดทรัพย์แม่เนี่ยเอาที่ดินแม่ไปขายทอดตลาดทำไมเขาไม่แจ้งแม่เลย แน่นอนนะคะว่าก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนบังคับคดีเนี่ยทางเจ้าหนี้ได้มีการแจ้งลูกหนี้มาแล้วหลายครั้งมาก ไม่ว่าจะเป็นการส่งหมายเรียกสำเนาคำฟ้อง วางคำบังคับเมื่อศาลมีคำพิพากษา หรือมีหมายบังคับคดีว่าจะยึดทรัพย์ลูกหนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในคดีกู้ยืมนะคะ ทางเจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้ให้ชำระหนี้นะคะ เมื่อมีการยื่นฟ้องต่อศาลนะคะ ขั้นตอนต่อไปเจ้าพนักงานศาลก็จะนำหมายเรียกกับสำเนาคำฟ้องส่งไปให้ตัวลูกหนี้ที่ภูมิลำเนาของลูกหนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อลูกหนี้ได้รับหมายเรียกกับสำเนาคำฟ้อง ก็มีหน้าที่จะต้องไปศาลเพื่อต่อสู้คดี หรือมาศาลเพื่อมาไกล่เกลี่ยกับตัวเจ้าหนี้ค่ะ เมื่อถึงวันนัดแล้วตัวลูกหนี้ไม่ไปศาลขั้นตอนต่อไป ก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้ค่ะ ที่จะสืบพยานไปฝ่ายเดียว และขั้นตอนต่อไปศาลก็จะมีคำพิพากษาให้ทางเจ้าหนี้ชนะคดีไปเลย เมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้ว และจำเลยไม่มาศาลเพื่อฟังคำพิพากษานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้ที่จะต้องวางคำบังคับ เพื่อให้ตัวลูกหนี้ทราบคำพิพากษาของศาลและให้ลูกหนี้ชำระหนี้ตามที่ศาลพิพากษาค่ะ ซึ่งเมื่อได้มีการวางคำบังคับนี้แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ของศาลก็จะนำคำบังคับนี้ไปติดไว้ที่บ้านของเพื่อนๆเช่นเคย เมื่อเพื่อนๆทราบคำพิพากษาของศาลแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มีหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาตามระยะเวลาที่คำบังคับกำหนดด้วยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ปฏิบัติตามคำบังคับนะคะ ก็จะเข้าไปสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ คือเป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้ค่ะ ที่จะต้องยื่นคำร้องต่อศาลขอตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีค่ะ ซึ่งเมื่อไปสู่ขั้นตอนของการบังคับคดีนะคะ ทางเจ้าหนี้นะคะ ก็จะมีการสืบทรัพย์ของตัวลูกหนี้ว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างอยู่ที่ไหนแห่งไหนนะคะ เพื่อนำทรัพย์สินนั้นนะคะ ออกมาขายทอดตลาดนำเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดมาชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ค่ะ เมื่อทางเจ้าหนี้ทราบแล้วนะคะ ว่าตัวลูกหนี้มีทรัพย์สินอะไรที่สามารถยึดมาขายทอดตลาดได้บ้าง เป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้ค่ะ ที่จะต้องมีการไปแจ้งกับเจ้าพนักงานบังคับคดีว่าทราบแล้วนะว่าลูกหนี้มีทรัพย์สินตรงไหนบ้างนะคะ เมื่อได้มีการแจ้งต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้วนะคะ เจ้าพนักงานบังคับคดีนะคะ ก็จะมีการส่งหมายบังคับคดีไปที่บ้านของเพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เจ้าหนี้กำลังจะยึด ที่ดินแปลงนี้ของลูกหนี้ออกขายทอดตลาดเพื่อนำเงินมาชำระหนี้ค่ะค่ะก็จะวนกลับมาเข้าสู่ประเด็นคำถามที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามานะคะว่าก่อนที่เจ้าหนี้จะเอาทรัพย์สินของเราไปขายทอดตลาดมาชำระหนี้เนี่ยเจ้าหนี้ไม่ได้มีการโทรมาแจ้งก่อนเลยหรอว่าจะเอาไปทรัพย์สินออกไปขายก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าเจ้าหนี้ได้มีการแจ้งมาแล้วทั้งหมด3รอบค่ะเหมือนที่พิมพูดไปเลยรอบแรกนะคะเมื่อมีการฟ้องหมายเรียกกับสำเนาคำฟ้องจะถูกส่งไปหาเพื่อนๆที่บ้านค่ะรอบที่2ค่ะเมื่อมีคำพิพากษานะคะเพื่อนๆไม่ได้ไปฟังคำพิพากษาคำพิพากษาตัวนั้นก็จะส่งมาหาเพื่อนๆที่บ้านเหมือนเดิมค่ะครั้งที่3นะคะเมื่อเพื่อนๆไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาทางเจ้าหนี้ก็ได้มีการส่งหนังสือไปหาเพื่อนๆค่ะนั่นก็คือหมายบังคับคดีแจ้งว่าจะเอาทรัพย์ของเพื่อนออกไปขายทอดตลาดแล้วนะดังนั้นนะคะถ้าจะบอกว่าทางเจ้าหนี้ไม่ได้แจ้งให้เพื่อนๆทราบเลยก็คงจะไม่ใช่นะคะเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเจ้าหนี้ไม่ได้มีหน้าที่จะต้องไปโทรหาเพื่อนๆส่วนตัวนะคะเป็นหน้าที่ของเพื่อนๆที่อาจจะต้องทราบเองอยู่แล้วว่ากำลังจะโดนยึดทรัพย์บังคับคดีเพราะว่าเราไปก่อหนี้มาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะถ้าได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Modern Law ด้วยนะคะหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะคะสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างหรือโทรมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะจะมีน้องแอดมินคอยให้คำปรึกษาอยู่ค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการปรึกษากับทนายโดยตรงสามารถแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะคะน้องแอดมินจะมีการนัดวันเวลาปรึกษาให้ค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าปรึกษากับทนายจะมีค่าใช้จ่ายค่ะท้ายนี้นะคะฟิล์มก็ต้องขอฝากเพจ Facebook Modern Law Modern Law Academy Law Talk และ Modern Law Podcast ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ